อันนี้ต้นอะไร ใครรู้บ้างคะเนี่ยช่วยบอกป้าก้อยหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นต้นไม้พันธุ์อะไร แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะป้าซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะเห็นมันสวยๆดีป้าก็เลย ซื้อมาแล้วป้าก็มาเปลี่ยนกระถาง นี่ค่ะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกป้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวป้าก้อยจะลงคลิปเห็ดให้ดูอีกนะคะวันนี้ นี่ก็เป็นไอเดียจัดบ้านป้าก้อยค่ะ ป้าก้อยไม่สามารถทำเจาะฟงเจาะฝาแขวนก้อยก็หาแขวนเอาตามนี้แล้วค่ะ โอ้โหมันไออันเล็กๆมันก็โดนแดดตายหมด ขาใหญ่อยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวเขาโดนฝนเขาอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเป็นพลึบเลยเนี่ยกำลังขึ้นเป็นหัวเข็มหมุดเต็มเลย โอ้หัวอันนี้ผุหมดแล้วค่ะ โอ้โหขาอ้วนดีจัง นี่ต้องเก็บรัวๆเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้เริ่มถังที่สองละเริ่มมืดละ เดี๋ยว ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกไปหาคุณสา นัด ย่างบาร์บีคิวกันค่ะ อันนี้ดอกเล็กเราไม่ต้องเอา อันนี้ถังที่สองแล้วนะคะ อย่าบอกว่าถังที่สองเลยถุงที่สองเลยดีกว่า พอเห็นแล้วมันก็มันมือมันอยากจะเก็บนะเนาะ เขาไม่เรียกเราก็ไม่ไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปกลุ่มตรงนู้น นี่เห็นมีกลุ่มๆอยู่ค่ะ เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความสะอาด ขาเห็ดกันนะคะ เมื่อวานป้าได้เห็ดหนังไก่มาเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ กำลังทำค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขาเห็ดกันนะคะ วานนี้คุณสามีใจดีค่ะ เป็นไกด์นำทางพาไปเก็บเห็ด ได้เห็ดหนังไก่ ได้เห็ด เห็ดดำ เห็ด โอ้โห เยอะค่ะ เมื่อวานนี้ ได้เห็ดมา2ถังนะคะ เมื่อวานเนี้ย วันนี้ป้าก็เลยเห็ดหนังไก่มันเยอะไงคะ ป้าก็เลยจะต้ม วันนี้ก็เลยจะต้มใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เห็ดก็ยังแข็งกึกอยู่เลย วานนี้เจอนะโอ้โหชุดใหญ่เลยหนังไก่ค่ะ เจอหนังไก่ชุดใหญ่เลยอะ แล้วก็เห็ดดำโอ้โหได้มา2 ถังเลยเมื่อวานนี้ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมากๆเลย ผ่าโลดเลย แม้แต่เห็ดป่านี่ดีนะคะไม่มีหนอนค่ะ ไม่งั้นเห็ดหนังไก่อะไม่ค่อยรอดพอแก่หน่อยก็โดนละ โดนหนอนจัดการ ก่อนหน้าเรา แต่เห็ดหนังไก่นี่มัน ป้าว่ามันอร่อยดีนะคะ นี่ค่ะ หนาปึ๊กเลยอ่ะรุ่นนี้แบบโอ้โห ป้าชอบดอกอย่างเงี้ยมันหนาดีแล้วก็ อีกพันหนึ่งอะค่ะมันจะแบบดอกบางๆนะพอมาขูดๆเงี้ยดอกแตกหมดอะค่ะ ไม่ได้กินดี อันนี้แหละ เนี่ย ยิ่งอ่อนๆหน่อยนะโอ้โหขนยังไม่ทันจะขึ้นนะ แซ่บอีหลี โอเคค่ะ งั้นป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะ ป้าก้อยขอขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ